ถ้าคุณผู้ชมเป็นชาวพุทธหรือเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง ผมเชื่อว่าหนึ่งในกิจกรรมที่ทุกคนต้องทำเสมอเมื่อมีโอกาสก็คือการทำบุญใส่บาตร และวันนี้ครับผมกำลังจะเดินทางไปใส่บาตรที่นี่เลย อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ทำไมต้องมาที่นี่ล่ะครับ <laughs> ตามผมมาครับ ธรรมะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตกล่าวคำทักทายกันแบบชาวพุทธสักนิดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเช้านี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญตักบาตรด้วยกันครับ เป็นการตักบาตรที่เรียกว่าสไตล์ไม่เหมือนใครครับเป็นการตักบาตรแบบทำบุญต่อบุญกันอีกทีนึงจะเป็นแบบใดนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับไปครับ คุณผู้ชมครับธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นการใส่บาตรเนี่ยก็เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องต่างๆ แต่นี่ครับที่ว่าแปลก นี่แพมเพิร์สทิชชู่แล้วก็อะไรต่างๆที่อยู่ในมือผมนี่นะครับแล้วก็ผมเตรียมไว้เยอะแยะเลยนะครับอยู่ตรงนั้นไปครับเราไปทำบุญด้วยกันครับ
ขอบูชาพระธรรม ขอ ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระนิพพาน
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
เมื่อกี้เนี่ยครับจะเล่าให้ฟังว่าผมไปใส่บาตรนะครับก็มีพระอ้อมผู้ใหญ่
เจริญพร
กระดาษทิชชู่แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับจุดเริ่มต้นของการใส่บาตรแบบนี้ครับมันเริ่มต้นมายังไงครับพระอาจารย์ครับ
อืม อืม จุดเริ่มต้น ของกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็คือ
ครับ
ตั้งแต่พระอาจารย์ที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนาะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ได้พา เด็กๆเยาวชนในหมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
ได้รวมกลุ่มกันนะตอนนั้นใช้ชื่อว่า กลุ่มดอกแก้วบูรพา
ครับ
ที่รวมกลุ่มเด็กนี่ก็พากลุ่มเด็กทำกิจกรรมนะ
อืม
เปิดวงดนตรีบ้างใช้ชื่อว่าวงดนตรีก้นบาท เอาเด็กพวกเสี่ยงต่อการ
อ๋อ
ติดยาเสพติดนะ
ครับ
เด็กผู้หญิงก็เสี่ยงต่อการท้องก่อนวัยเรียนอย่างเงี้ยนะเอามารวมตัวกันทำกิจกรรม
ครับ อ๋อ ครับอืม
ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้าน
ครับครับ
ตามกำลังที่เด็กๆเขาหาปัจจัยมาได้ หาเงินมาได้จากการเปิดหมวกอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่หลังจากนั้นมาเนี่ย พระอาจารย์ก็ได้เข้าไปช่วยเจ้าหน้าอำเภอเนี่ยท่านสอนหนังสือพระเณรปรากฏว่าท่านก็ถามพระอาจารย์วันหนึ่งท่านบอกว่าเอ๊ะ เห็นเวลาว่างๆวันอาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านพาเด็กไปไหนก็เลยเล่าท่านฟังแบบเนี้ย
อ๋อ
โอ้ท่านบอกว่าเออดีนี่ เอ๊ะลองคิดแผนให้หน่อยว่า ถ้าให้พระทำนี่ให้พระมาร่วมทำด้วยนี่ เจ้าวาดเจ้านันตบลเนี่ย แล้วขับเคลื่อนทั้งอำเภอเลย จะเป็นยังไง
โอ้นี่คือเริ่มใหญ่ขึ้น
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการสังฆประชาปันสุขของคณะสงฆ์อำเภออรัญประเทศ
อ๋อ
เราก็มาคิดแล้วเอ๊ะ เราจะทำไงให้ได้มี พ่ออ้อมผู้ใหญ่ มีกระดาษเช็ดชู่มีข้าวสารนั้นแห้งเนี่ยเพื่อที่จะดูแลคนทั้งอำเภออรัญประเทศ170คนที่ป่วยได้
ครับ
ก็เลยมาคิดว่าที่วัดเรานี่นะ มันมีไร่พุทธเกษตร ซึ่งตอนนั้นนะพระอาจารย์ทำสะพาน เอาไว้เพื่อให้คนเนี่ยมาเดินจงกรม
ครับ ครับ
เด็กนักเรียนที่มาเข้าค่ายที่วัดพระอาจารย์เนี่ยก็จะได้มา ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้แหละก็เลยนึกขึ้นได้ว่า บรรยากาศมันก็ดีนะแล้วคนก็ชอบนะยุคนี้นะ
ใช่ใช่สวยด้วยครับอืม
ถ้าเราตักบาตรเดือนละครั้ง
อ๋อ
เป็นตักบาตรแพมเพิร์สนี่แหละ
ครับ
ตักบาตรกระดาษเช็ดชู่นี่แหละเดือนละครั้งเนี่ยลองดูซิว่าคนจะมาไหมเมื่อสัก3
ฮะ
ปีที่แล้วนะพระอาจารย์ก็จัดครั้งแรกปรากฏว่าคนเต็มสะพานเลย
ครับ
ผลจากการตักบาตรครั้งนั้นแหละก็ได้ของ สำหรับเยี่ยมผู้ป่วยพอเลยสำหรับเดือน170คน
พระอาจารย์
ทีนี้พอของเยอะ
ครับ
เราก็ตั้งธนาคารขึ้นมาในวัด ชื่อว่าธนาคารแพมเพิร์ส
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เราจำเป็นมากในการเยี่ยมเนี่ยคือข้าวสาร
นั่นน่ะสิครับ
อันนี้ก็จึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทำขึ้นนอกจากตักบาตรเดือนละครั้ง ก็เป็นกิจกรรมถอนกล้าดำนาบุญชวนเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆนักศึกษามหาลัยต่างๆอสมอบต. ผู้กำนันผู้ใหญ่บ้าน มาร่วมกันถอนกล้าดำนาบุญรวมแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยเรามีวัดที่พาญาติโยมทำนาเพื่อผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยประมาณ100 กว่าไร่ที่เราทำ
โอ้โหงั้นเดี๋ยว ผมอะสนใจอยากไปดูธนาคารแล้วครับพระอาจารย์
เรือนพร
ได้ไหมครับ
ได้แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมีพระที่วัด ท่านพาชม แล้วก็พาดูนะ
อ๋อ ครับ ห้องนี้ใช่ไหมครับที่เรียกว่าธนาคาร
ใช่ครับ ห้องนี้เรียกว่าธนาคารแพมเพิร์สเนาะ
ครับ
ธนาคารแพมเพิร์สเพื่อเอาไว้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในเขตอำเภออรัญญประเทศ
ครับ
แล้วก็เขตอำเภอต่างๆที่เขาต้องการ
แล้วอย่างพวกรถเข็นอย่างเงี้ยครับ
เป็นรถเข็นของ
อืม
ผู้ป่วยติดเตียงเนาะที่จะพอนั่งได้ลูกหลานพอจะได้เข็น
ครับนู่นผมเห็น เหมือนมีคนเอาเตียงมาด้วยอะครับข้างนอก
ใช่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 เขาก็จะนำเตียงมาถวายเป็นเตียงของผู้ป่วยติดเตียงบางทีอาจจะเป็นของญาติเขา
อ๋อ ครับ
ที่เขาใช้แล้วอาจญาติอาจจะเสียชีวิตเนาะ
อ๋อก็เลยมา
ญาติอาจจะเสียชีวิตแต่ว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่
ไม่ทิ้งเอามาใช้เกิดประโยชน์ดีกว่า
ไม่ทิ้ง ใช่ใช่มาใช้ประโยชน์บางทีเอามาที่วัดมันอาจจะชำรุดทางวัดก็ซ่อมแซมเพื่อที่จะให้ใช้ประโยชน์ได้อีก
ครับ พระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีวิธีเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมๆของทุกคนนะครับว่าการใส่บาตรแบบเดิมๆเนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นการใส่บาตรแบบทั้งใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ทิชชู่อย่างเงี้ยครับอาจารย์มีวิธีเปลี่ยนเขายังไงครับ
จริงๆพระอาจารย์ว่าหลายอย่าง ในศาสนาที่เป็นพิธีกรรมเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยทีนี้เนี่ยพระอาจารย์มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าชาวพุทธเราเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย เรามีความเชื่อว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของเขา เพราะนั้นเวลาทำบุญเลยเนี่ยเขาทำบุญผ่านพระสงฆ์ทั้งนั้นเมื่อเขาเชื่อว่าเราเป็นผู้นำบุญ
ครับ
เมื่อเขาเชื่อว่าเราเป็นเนื้อนาบุญ
ครับ
เราก็เป็นสะพานบุญให้เขาเสเลยคุณถวายพระไตรพระอาจารย์เนี่ยผืนหนึ่งเนี่ย4 ปี 5 ปียังไม่ขาดเลย
ครับ
ท่านคุณไม่ต้องถวายทุกปี
ครับ
คุณถวายสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการที่พระอาจารย์ทำได้ไหม
ครับ
เขาก็เชื่อเขาก็เอาทำอันนี้เพราะนั้นพอเราเป็นสะพานบุญเสร็จปุ๊บมันจะมีคำคำหนึ่งเกิดขึ้น คนรับได้ใช้
คำว่า
คนให้ได้บุญ
คนไม่เห็นด้วยเขามีไหมครับว่าแบบนี่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์อาจารย์มี
ทนที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยมีแน่นอน
ครับ
พระสงฆ์ต้องทำวัดสวดมนต์บิณฑบาตอยู่วัดก็พอแล้ว
อืม
อาตมาบอกว่าในยุคที่โลกกำลัง เปลี่ยนไปด้วยความทันสมัยเนี่ยพระอยู่แค่นั้นไม่ได้ถ้าเราไม่ทำต่างหาก เราจะตามหลังชาวโลกเขาไม่ทันเลย แล้วพระอาจารย์ก็เชื่อว่าก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งมาว่าเราเหมือนกันว่าเราเป็นกาฝากของสังคม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์เชื่อว่าทุกกระบวนการในการทำงานเนี่ยเกิดธรรมะขึ้นทุกกระบวนการหมดเลย เนี่ยนั้นพระอาจารย์จึงสรุปว่า คำว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่ หลายคนตีความกันได้ แต่สิ่งที่เราทำอยู่เราเชื่อมั่นว่านี่เป็นกิจของสงฆ์อย่างแน่นอน นะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกญาติโยมทุกท่านว่า เราเห็นพระทำกิจกรรมเช่นนี้แล้วเนี่ย <coughs> ถือว่าสนับสนุน อุปถัมภ์ท่านเถิด
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
จากการทำบุญตักบาตรด้วยข้าวปลาอาหารของใช้ผ้าไตรจีวรแบบเดิมพระอาจารย์ม่อนได้ริเริ่มเปลี่ยนทัศนคติของชาวบ้านเป็นการตักบาตรแนวใหม่ครับด้วยแพมเพิร์สกระดาษทิชชู่หน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อสร้างประโยชน์ด้วยการนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโครงการสังฆประชาปันสุขโครงการที่คณะสงฆ์ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วทำงานร่วมกันกับชาวบ้าน เพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนนั่นเองครับ ผมทราบมาว่าพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลักดันโครงการสังฆประชาปันสุขนี้ขึ้นมา ทำไมเราถึงสนใจร่วมสานต่อการทำงานกับพระอาจารย์ม่อนนะครับพระอาจารย์
คำว่าสังฆประชาปันสุขเนี่ย
ครับ
มันเป็นชื่อที่รวมเกี่ยวกับกิจการของคณะสงฆ์เข้าไปด้วยทั้ง6ด้านนะ
อ๋อ
โดยจุดเริ่มต้นตอนที่เป็นเจ้าคณะอำเภอเนี่ย
ครับ
ก็คือทำด้านการศึกษาแล้วการปกครองเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยภาวะของสังคมมันเปลี่ยนไป
ครับ
เราก็เลยเข้ามาสู่ชุมชนโดยเป็นเรื่องของสาธารณสงเคราะห์ ก็เลยตั้งชื่อโครงการว่าสังฆะประชาปันสุข สังฆะหมายถึงพระสงฆ์ ประชาเนี่ยหมายถึงประชาชนคนวัด
ครับ อืม
ที่เขาเคยทำบุญกับวัด เคยช่วยเหลือวัด
อืม
แล้วก็
อืม
กุฏิวิหารศาลาในวัดต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาเคยสร้างเคยช่วยเหลือมาตลอด
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมาได้โดยหนึ่งเป็นโรคชราบ้าง เป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้าง
อ๋อ ครับ
หรือแม้แต่ไม่สามารถเดินทางเข้ามา ที่ฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมได้ตามปกติ
ครับ
อันนี้ประชา
ครับ
ส่วน ปันสุขนั้นก็เป็น เรื่องของหลักของสาธารณสงเคราะห์ ต่อไปเนี่ย คือบทบาทหน้าที่ของวัดบ้านชุมชนเนี่ยมันก็จะชัดเจนขึ้น หมายถึงว่าเราอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยพึ่งพาอาศัยกัน
อืม
ตอนนี้ ตัวที่ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือเรามีเครือข่ายมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเด็กกลุ่มนักเรียนเนี่ย เมื่อเขา เห็นอย่างนี้แล้วเขาจะกลับมาดูแลชุมชนก็จะรักชุมชนมากขึ้น
อืม พี่สุครับกับโครงการเนี่ยครับมันมีผลดีกับชาวบ้านยังไงอะครับ
ทำให้ชาวบ้านเขาได้รับของที่มันตรงกับความต้องการของเขา
ครับ
โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนใดๆ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนไข้ของเราเนี่ยคนไหนที่เขาติดเตียงจำเป็นต้องใช้
อ๋อ ครับ
อย่างลุงคนเนี้ยต้องใช้แพมเพิร์สเบอร์ M เนี่ยพี่ก็รู้เลย
ครับ เรียกได้ว่าทางทีมอสมเขาก็จะเหมือนเป็นหูเป็นตาให้กับเรา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ว่าบ้านนี้ต้องการอย่างสมมุติแพมเพิร์สไซส์นี้นี่ก็จะเจาะจงมาให้เลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พระอาจารย์ครับไปมาเมื่อสักครู่นี้แบบโอ้โหแบบดีมากเลยครับรู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญมากไม่ใช่แค่พระอาจารย์นะครับยังมีอีกหลายฝ่ายที่ช่วยกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือการทำงานของโครงการสังฆประชาปันสุขเนี่ยเราเน้นเรื่องบวรมากถ้าอยากไปได้ไกลให้ไปคนเดียวแต่ถ้าอยากไปแบบมีคุณภาพไปเป็นทีมให้ไปด้วยกัน
ครับ ให้ไปด้วยกัน
คำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียน ราชการ ทุกคนเขามีศักยภาพหมด
ครับ
อสม.เวลาไปกับเราเขาตรวจไข้ได้ รพ.สต.
อ๋อ
เข้าไป วัดความดันได้
ครับ
พระไปสวดมนต์ได้
อืม
เด็กๆไปช่วยเก็บขยะรอบบ้านได้
ครับ
ชาวบ้านไปก็ไปช่วยให้กำลังใจได้
ครับ
เราก็เอาทรัพยากรที่เรามีเนี่ยมาจัดสรร
ครับ
เนี่ยอันนี้แหละที่เรียกว่า ถ้าการทำงานมันมีพลังมีเครือข่าย เราก็จะทำงานนั้นได้อย่างยั่งยืน
พระอาจารย์ครับกว่าจะมาถึงวันนี้ เคยท้อบ้างไหมครับ
ทุกงานที่เราทำเนี่ยมีปัญหาหมด แล้วคนทำงานเนี่ยก็เกิดความท้อแท้ด้วยกันทั้งนั้นพระอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อืม
แต่พอท้อแล้วอะไรต่อเนี่ยสำคัญ
อะไรต่อ
ใช่ บางคนท้อแท้แล้วก็ล้มเลิก
อ๋อ
คือท้อแท้เนี่ยมันท้อแท้กันทุกคน
ท้อแล้วอะไรต่อบางคนล้มเลิก
เสียใจกันทุกคน แต่ว่าพอท้อแท้เสร็จเสียใจเสร็จอะไรต่อ
ครับ
นี่สำคัญกว่า
ครับ
นะเพราะนั้นพระอาจารย์เขียนหนังสือเล่มหนึ่งพระอาจารย์บอกว่า ท้อแท้ ร้องไห้ ล้ม ลุกขึ้น แล้วเดินต่อเพราะนั้นพระอาจารย์ก็ใช้หลักการนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านก็ใช้หลักการนี้เหมือนกันเชื่อไหมว่าจากคนที่ไม่เห็นด้วย จากคนที่โจมตี จากคนที่ไม่ค่อยชอบโครงการ ทุกวันนี้ คนที่ไม่ชอบเรา
มาเป็นหลักเลย
เอาของมาบริจาคให้เรา
เยอะด้วย
มาอุปถัมภ์อุปถากเราจริงๆ
โอ
แล้วพระอาจารย์ก็ใช้หลักการนี้ด้วยว่าอย่าไปคิดว่าเขาเป็นศัตรูอย่าไปเกลียดเขาเลย
้ ครับ
ให้เราคิดเมตตาว่าสักวันหนึ่งเราจะชวนเขามาทำบุญให้ได้นะ เราเห็นแค่รอยยิ้มของผู้ป่วยติดเตียง เห็นแค่รอยยิ้มของญาติเขา
อืม
เนี่ยเราเห็นแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเอ้ยเรามีความสุข
ครับ
จากการทำให้คนอื่นมีความสุขนั่นแหละ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
จากโครงการสังฆประชาปันสุขช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้เปราะบางทางสังคมที่ถูกขับเคลื่อนโดยคณะสงฆ์กว่า 10 ตำบลในอำเภออรัญญประเทศ วันนี้ครับได้ขยายการทำงานเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโครงการเพื่อร่วมใจช่วยเหลือวิกฤตโควิด -19 กับโครงการรถพุ่มพวงปันสุข จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูพร้อมๆกันเลยครับพระอาจารย์ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมร่วมไปแจกของกับรถพุ่มพวง
เชิญพร
ผมอยากทราบว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่พระอาจารย์ทำเหมือนกันเหรอครับ
เป็นโครงการหนึ่งในโครงการ สังฆประชาปันสุขนี่แหละ
อ๋อครับ
ของคณะสงฆ์อำเภออรัญญประเทศ
ครับ
ส่วนอันเนี้ยเราได้เงินตั้งต้น
ครับ
จากสมเด็จหลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์
ครับ
เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ครับ
ที่กรุงเทพท่านเป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์พอดีท่านทราบข่าวท่านบอกว่าเอ้า ถ้าคณะสงฆ์ดูแลเรื่อง อาหารกลางวันของผู้ป่วยแล้วท่านก็เลยมอบเงินให้อีก100,000ให้เราช่วยดูแลคนที่ไม่ได้ป่วย
แต่ตกงานเหรอ
แต่ได้รับผลกระทบจากโควิดคือตกงานด้วยนะ
ครับ
เอางี้ก็แล้วกันทุกวันศุกร์เนี่ยเราก็ไปแจกของเป็นอาหารหวานคาวมาม่าปลากระป๋องอาหารสุกเหมือนรถพุ่มพวงขายของสมัยก่อนน่ะเราใช้ชื่อว่าสุขถึงโยมสุขถึงใจ
อืม อ๋อ โยม พระอาจารย์ครับโครงการที่พระอาจารย์ทำอยู่เนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับธรรมะอย่างไรครับ
โอ้ทั้งกระบวนการเนี่ยเกิดขึ้นด้วยธรรมะทั้งนั้นเลย แม้แต่กระบวนการทำงานหรือกระบวนการใดก็ตามเอาพระอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆการที่ญาติโยมเนี่ยบริจาคข้าวของมาเนี่ย
ครับ
เขาสละความโลภออกจากใจ
อ๋อ
สละความตนีทีเหนียวออกจากใจคนเรามีความโลภอยู่จะกล้าทำบุญไหม
ไม่กล้า
ซื้อเตียง 20,000 กว่า ซื้อแพมเพิร์ส400 500อะไรเงี้ย
มันแอบแฝงอยู่เลยนะครับที่ท่าน
ใช่ใช่ใช่เรานี่โอ้จะซื้ออะไรเราก็ประหยัดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอเรารู้ว่าเราจะช่วยเหลือคนที่เขาลำบากเนี่ย
อืม ครับ
เราสละความโลภออกจากใจได้ทันทีเลยพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เราจะได้อย่างแรกจากการให้ทานคือได้ละความตนีจากใจของเราแล้วมันเป็นประโยชน์ไหม
อืม เป็นครับ
เป็นเพราะว่าใจของเราเมื่อไม่มีความตนีมันก็จะมีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วพระอาจารย์อีกอันนึงนะถ้าไปเห็นนะคนไปเยี่ยมหรือพระที่ไปสวดนะหรือคนร่วมกระบวนการนะ ความโกรธที่พระอาจารย์ว่าหายเลย
อืม
ชีวิตเราสั้นนัก อย่าไปมัวโกรธเกลียดกันทำไมสักวันหนึ่งก็ป่วยแก่เจ็บตายเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งอกุศลมูลพระเจ้าบอกว่า3ตัวนี้ร้ายกาจยิ่งนักเนี่ย โครงการนี้ทำลายมันหมดเลย
อ๋อ แล้วทุกวันนี้ครับพระอาจารย์ พระเนี่ยมีการทำผิดวินัยก็เยอะนะครับ
เจริญพร
พระทำดีก็เยอะ
เจริญพร
อาจารย์มี อะไรหรือมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
เรื่องแรกคนที่เป็นชาวพุทธ ที่แท้จริงจะไม่หวั่นไหวนะ คำว่า พระ คือพระรัตนตรัยเป็นหลัก
ครับ
เวลาเรานับถือพระเนี่ยเราเรียกว่า เรานับถือพระรัตนตรัย พระสงฆ์ในพระรัตนตรัยคือพระอริยบุคคลขึ้นไป นั้นพระสมมุติสงฆ์อย่างพระอาจารย์หรืออยู่ทั่วประเทศนี้เนี่ย ยังไม่ได้อยู่หนึ่งในพระรัตนตรัย เรายังเป็นผู้ฝึกอยู่
อืม
พอเราฝึกแล้วเราจะถึง ถ้าฝึกผ่านแล้วถึงจะขึ้นไปอยู่ในหนึ่งในพระรัตนตรัย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นชาวพุทธที่หนักแน่นเขาจะรู้เลยว่าอ๋อท่านเป็นผู้ฝึกอยู่
ผู้ฝึกอยู่
ท่านมีสิทธิ์พ่ายแพ้ได้เสมอ
อ๋อ
แต่ถ้าท่านรู้ว่าท่านจะพ่ายแพ้ท่านออกไปก่อนจาก ผ้าจีวรก็จะเป็นบุญของท่านไม่ต้องทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย
พระเลยครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปหาแสวงหาพระดีซึ่งบางทีเราอาจจะโดนหลอกก็ได้
ครับ อืม
เราแสวงหาพระธรรมดาธรรมดาดีไหม พระธรรมดาธรรมดาคืออะไรก็พระที่ท่านอยู่ทั่วไปเนี่ยตามวัดเนี่ย รักษาศีลทำวัดสวดมนต์ ปฏิบัติหน้าที่กิจของท่าน
อ๋อเข้าใจแล้วครับอืม
เพราะฉะนั้นโยมอยู่บ้านโยมอยู่ไหนไปทำบุญวัดนั้น
อืม ครับ
แล้วอาตมาเชื่อว่า คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบพระในวัดนั้นได้
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในสังคมยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆมากมายที่มากระทบกับจิตใจของเรา ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามีศรัทธา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ไม่รีรอที่จะทำดีต่อกัน สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะเป็นเกราะคุ้มภัยเราให้รอดพ้นจากสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตใจของเราได้อย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากท้ายรายการด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับอ้อ อย่าลืมนะครับดูช่อง5กดหมายเลข5ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นสถาบันชั้นนำของเอเชียในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตอย่างครบวงจรตลอดจนมีการวิจัยและพัฒนาการป้องกันการเกิดโรคไตเรื้อรังของคนไทยอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่แสวงผลกำไร
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับ สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยได้อย่างที่เราอยากจะช่วย นะครับ โดยที่ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลต่างๆ มากเท่ากับเอกชนครับ
เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงเป็นกันเอง เรามุ่งหวังเพื่อที่จะให้เป็นโรงพยาบาลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ไทยเบฟพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน
ขอขอบคุณ โรงแรมพึ่งหลวงริเวอร์ไซด์จันทบุรี โทร 039 480 787
ทุกงานที่เราทำเนี่ยมีปัญหาหมด แล้วคนทำงานเนี่ยก็เกิดความท้อแท้ด้วยกันทั้งนั้นคือท้อแท้เนี่ยมันท้อแท้กันทุกคนพอท้อแท้เสร็จเสียใจเสร็จอะไรต่อนี่สำคัญกว่านะเพราะนั้นลุกขึ้น แล้วเดินต่อ เพราะนั้นพระอาจารย์ก็ใช้หลักการนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านก็ใช้หลักการนี้เหมือนกัน